มา ดอกแรกขอเลย ไป มาละ ขอ ฟานบัสเทน โอ้ย
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันพฤหัสครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิด Epic Worldwide ของฟรี เปิดกันไปบ้างหรือยัง ได้กันมากี่ตัวครับ คลิปนี้รวบ เจ็ด ใบมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันว่า ผมจะได้ตัวที่ต้องการไหม วันนี้เกมปิดปรับปรุงครับ ณ เวลาที่ผมลงคลิปก็คงจะเป็นช่วงที่เกมปิดปรับปรุงแล้วครับ หลายคนก็คงจะงดอดเล่นเกมกันไปสักพัก เกมปิด เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงโดยประมาณประจำสัปดาห์ ถ้าไม่รวมเลื่อนนะ โอเคทุกคน ไปดูกิจกรรมครับ วันนี้ก็คงมีกิจกรรมใหม่นะ เพราะว่ากิจกรรมหลายๆตัวก็คงจะหมดเวลาวันนี้แล้วครับ ใครยังไม่ได้เก็บรางวัลก็เสียใจด้วย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้เก็บนะ ไม่ได้เล่นครับ เล่นแบบแบบหลายคนเนี่ย <laughs> ไม่เข้าไปเล่นเลย แล้วนี่ก็หมดเวลาครับ หมดเวลาวันนี้ละ เหลือเวลาช่วงเวลาที่ผมทำคลิปก็ประมาณเกือบเกือบประมาณเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงเช้า นี่ก็หมดเวลาครับ ก็เราก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาให้เก็บรางวัลกันนะครับ แล้วก็ใครที่ที่อยากติดตามข่าวสาร ทีที ลงทุกวันก็เชิญที่เพจของเรานะครับ เพจหลัก pes thai by forfun channel นะ โอเคครับ ไปเปิดแพ็กกัน ผมมีอยู่เจ็ดใบที่ยังไม่ได้เปิดสะสมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วครับ ทุกคนได้กันกี่ตัวได้ตัวไหนกันบ้าง เป้าหมายของผม มีเพียงหนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวจริงๆ เพราะว่าได้ตัวอื่นมาอาจจะไม่ได้ใช้นะ แต่ถ้าคนที่เขาเป็นสายฟรีจริงๆอ่ะ ทุกตัวน่าจะมีความหมายครับ หนึ่งเดียวเป้าหมายของเราคือมาโกฟานบาเทนครับ ร่างนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทุกคน เกือบเกือบสองเมตร ไม่ใช่ สอง เมตร เกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบละถนัดเท้าขวาครับ แต่เล่นได้สองเท้านะ ถ้าเป็นร่างเก่า ถ้าเป็นร่างไอคอนจะเล่นได้ รู้สึกว่าเท้าข้างไม่ถนัด เท้าซ้ายก็จะเป็นไฮนะ แต่ร่างนี้เท้าที่ถนัดก็จะเป็น very high ครับ นี่ และร่างนี้ เป็น playstyle goal poacher ทุกคน เล่นได้หน้าเป้าแล้วก็หน้าต่ำค่าพลังตกนะ แต่ร่างเก่าก็จะเป็น Fox in the Box ผมมีร่างเก่าที่เป็นไอคอนอะ ตอนแรกมีของมิลานใช่ไหมแต่หลังจากที่อัพเป็น eFootball แล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นของฮอลแลนด์นะครับ ดู เอ ไอ Playstyle ครับมี สาม อย่าง Trickster เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลมีความสามารถในการเลี้ยงบอลหลบกองหลังคู่แข่งได้ดีครับ Machine Run ก็เป็นความสามารถในการเลี้ยงบอลเหมือนกัน Long Ranger เป็นนักเตะที่ ยิงไกลได้ดีครับเออประมาณนั้น การใช้เท้าครับเท้าข้ามมาถนัด ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีใช้ได้ครับสี่เต็มสี่นะ Very High ครับเล่นได้สองเท้านะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับค่าความฟิตค่อนข้างต่ำนะแต่ไม่ต้องห่วงครับตำนานทุกตัวเป็นเกรด B อยู่แล้วฟอร์ม B ครับสิ่งที่น่าสนใจคือ skill ครับ Scissor Feint skill เลี้ยงบอลทุกคน Cut behind turn เป็น skill เลี้ยงบอลเหมือนกัน skill ลูกโหม่งครับ heading chip shot control ยิงลูก chip long ball ไม่ใช่ long ball rising shot skill ยิงเหิน long range shooting skill ยิงไกล acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก heel trick ตอกส้น first time shot ยิงจังหวะแรก one touch pass one two ครับจ่ายบอลจังหวะเดียวโอ้ ขาดอะไรอีก ใส่ skill เจ้าเวหาใส่ fighting spirit ใส่อะไรอีก sole control ได้ก็ดี double touch ได้ก็ดีเผื่อว่าแตะหลบ ประมาณนั้น Fighting Spirit ถ้ามีนะอยากใส่มากๆครับ stamina เขาค่อนข้างต่ำเนาะ มา เปิดฟรีเจ็ดครั้ง เปิดดีเจ็ดหน <laughs> เปิดเจ็ดครั้งดีเจ็ดหนครับทุกคน ดูว่าผมจะได้ตัวที่ต้องการไหม ผมใช้เน็ตมือถือนะทุกคน อาจจะช้าหน่อยครับ เข้าไปใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปแป๊บนึงออกไปก่อน โอเค มา มาเริ่มต้นใหม่ อยากได้ตัวเดียวที่อยากได้ ดอกแรกมาเลย จบจบไป ชอบมากๆลองเล่น ตัว standard ไม่ใช่ ลองเล่นเอ่อเวลหนึ่งทุกคน เวลหนึ่งแล้วก็ไอดีไก่ เข้ามือว่ะ ทุกคน เล่นเข้ามือนะตัวนี้ รู้สึกชอบเลยครับ ชอบตั้งแต่ภาคที่แล้วละ เขา ภาคที่แล้วเขาเท้าหนักยิงแบบ ยิงคมอ่ะ มา ดอกแรกขอเลย ไป มาละ ขอ ฟานบัสเทนโอ้ย เงียบเงียบ ร้อยห้าสิบตัว <laughs> เปิดฟรี ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะทุกคน ต้องล็อกอินทุกวันครับ งั้นไม่ได้ของขวัญนะครับ ยูเลียนทิมเบอร์ ผมไม่ได้ใช้อ่ะ ผมว่า ดอกที่สอง อีกนิดนึง อีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง ไป เอาหนึ่งเอาไปเลย <laughs> ไป ได้แน่ไป เงียบกริบ ลุ้นเลเซอร์ฟึบโอ้โหไม่มีเลเซอร์ จริงๆถ้ามันดับแบบนี้ถ้ามีเลเซอร์ก็ ก็โดนเลยนะได้เลยนะผมว่า เคยละเคยเจอละ โอ้ห้าดาวอ่ะ ห้าดาวอ่ะ เก็บไว้ก่อน เอาละ อีกกี่ครั้งเนี่ยโอ้โหเหลือห้าครั้ง มาห้าครั้งนี้ผมต้องได้ดิ ต้องได้ ไป ครั้งที่สาม แตก อือหือยังเงียบกริบครับ สามดาว ลบทิ้ง ผมไม่ได้ใช้อะ อย่าลืมครับใครที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอยากติดตามข่าวสารแบบทีทีก็เชิญที่เพจ pes thai by forfun channel ครับ มาหนึ่ง สอง และ สาม หนึ่ง สอง ไป มาแตกโอ้โห เฮ้ยมันเงียบจังวะมันเงียบจังวะ เฮ้ย โอ้โหสามดาวครับท่าน เงียบจังเลย หนึ่ง สอง ออกไปก่อน เข้ามาใหม่ หนึ่ง สอง แตก มา โอ้โห อะไรครับเนี่ย เกิน เปิดฟรีก็แล้ว เสียทองก็แล้ว เฮ้ย อีกกี่ครั้ง อีกสองครั้งทุกคน คุณคิดว่าผมจะได้ไหม โอ้ย สลับนิดนึง ลองดู สลับสลับสลับ เอาไงดี อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค แบบนี้ก็ยิงแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ แบบนี้ เออ แบบนี้พอได้ เอาไม่ใช่นี่ มันกี่ตัววะเนี่ย <laughs> เจ็ดตัวเนาะ เออ ผมนึกว่าหกตัว มา ต้องได้แล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป มา แตก ไฟมา โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เลเซอร์ ฟุบ โอ้โห เลเซอร์ก็ไม่มีครับ โอ้ย โอ้ย ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายครับ เอาไงดี แตะนอกดีละ มาเถอะ ดอกสุดท้าย มา ฟาดบัตเทน จงมา ไป สปอตไลท์ โอ้โห เฮ้ย ทุกคนมันมืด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 ขอเลเซอร์ เลเซอร์ ฟึบ โอ้โห หมดจบ เรียบร้อย เพื่อ เปิดฟรีก็แล้ว เสียทองก็แล้ว โอ้ย จบจบจบ แยกย้าย สโลแกนของช่องคือ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ตอนนี้เปิดไม่ได้มาหลายแพ็คแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย